หรือมันไม่มีกำลังพอมันก็จะเป็นตุ่มที่เหี่ยวๆฟีบๆแล้วก็จะไม่กลายเป็นดอกไม้และเมื่อไม่มีดอกไม้คุณก็จะไม่กลายเป็นผล นั่นคือการเข้ามาอยู่ที่นี่12อาทิตย์เสียไปเปล่าๆเสียเวลาที่จะเรียนไปเปล่าๆเสียเวลาที่มาจากอังกฤษไปเปล่าๆมันไม่มีประโยชน์ที่จะเข้ามาอยู่ในนี้ถ้าอยู่ไปวันๆแล้วไม่มีความตั้งใจในการที่จะทำสิ่งที่ตัวเองฝันและอยากจะมีให้ได้ดีที่สุด กว่าพี่จะมาอยู่ตรงนี้ได้พี่ก็ไม่เคยฝันแบบพวกคุณนะพี่ไม่ได้อยากจะเข้ามาอยู่ในนี้แต่แรกแต่โชคชะตาและจังหวะต่างๆมันบังคับให้ตัวเราเองต้องเข้ามาอยู่ในนี้ และเมื่ออยู่แล้วพี่คิดว่ามันเป็นอาชีพแล้วเรากลับไปทำอย่างอื่นไม่ได้พี่จึงต้องทำตัวเองในอาชีพนี้ให้ได้ดีที่สุดพี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะยึดติดกับ ความสำเร็จที่ผ่านมา ความสำเร็จที่ผ่านมามันก็คือแค่วันนี้พอพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นอดีต ที่ไม่มีใครนึกถึงอีก สิ่งที่เราจะทำใหม่ในวันรุ่งขึ้นคือความตื่นเต้นใหม่ๆที่จะทำงานอันใหม่อีกซึ่งคาดเดาไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เพราะฉะนั้นอาทิตย์ที่แล้วถ้าร้องได้ดีไม่ได้หมายความว่าอาทิตย์หน้าจะร้องดี อาทิตย์ที่แล้วร้องดี ทิ้งไป หาของใหม่หาวิชาการใหม่เพื่อทำอาทิตย์นี้ให้ดีกว่าอาทิตย์หน้าหรืออย่างน้อยเสมอตัวหรืออย่างน้อยทำให้การแสดงของเรานั้นทำให้เราพอใจ ถ้าเราทำให้เราพอใจได้และเราทำให้คนดูทั้งหมดพอใจได้เราทำให้ commentator พอใจได้คือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดแต่ถ้าไม่ได้ commentator อาจจะยังไม่ชอบแต่คนดูชอบเป็นรางวัลรองลงมาแต่ถ้าคนดูก็ยังไม่ค่อยชอบนัก commentator ยังไม่ชอบนักแต่เรามีความรู้สึกว่าวันนี้เราทำได้ดีที่สุดถือว่าเป็นรางวัลเล็กๆที่เราให้กับตัวเองกับความพยายามในการที่เราทำมาทั้งสัปดาห์ การบ้านหรือโจทย์ที่เขาให้มาเขาไม่ได้สักแต่ว่าเลือกมาให้เราทำไม่ได้สักแต่ว่าเลือกให้เรามาร้องเพลงคู่แต่เขารู้ว่าทุกคนมีปัญหาเขารู้ว่าเนเน่มีปัญหากับการสัมผัสเขาจึงให้ท่าเต้นของเนเน่คือต้องถึงขั้นนี้เพราะฉะนั้นเนเน่จะต้องก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปและทำส่วนนั้นได้ดีที่สุดเนเน่คิดดูถ้าเนเน่ยังทำขนลุกขนเกลียวอยู่นี้แล้วท่าของเนเน่ที่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตในอาทิตย์ที่ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้จะเป็นแบบไหน มันไม่มีประโยชน์คุณเสียเวลาเปล่าๆ12 อาทิตย์เสียเงินมากมายของคนที่มาโหวตคุณเพื่อจะมาทำในสิ่งที่ไร้สาระจริงๆแล้วคุณเตรียมพร้อมคุณต้องทำให้ได้ดีที่สุดแล้วออกไปผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไม่เป็นไรแต่ถือว่าเราได้ทำได้เต็มที่แล้วอย่าหายใจทิ้งไปวันๆเสียเวลาไปเปล่าๆคุณแลกด้วยอะไรหลายอย่างนะ เป็นหมอ จบแล้วด้วยใช่ไหม แล้วก็ไม่เป็นหมอ จะมาเป็นนักร้องจะมาเป็นนักแสดง แล้วถ้ากลับไปคุณยังคิดว่าคุณยังจะรักอาชีพหมอนั้นมากกว่าอาชีพที่คุณฝันว่าอยากจะเป็นอีกหรือไม่ไอ้นี่หนีการรักษาหมารักษาแมวมาเพื่อจะมาอยู่นี่ถ้าเกิดคุณไม่ประสบความสำเร็จคุณยังมีความสุขการรักษาหมาหรือแมวหรือไม่นั่นคือฝันรองของคุณ คนเราไม่สามารถมีฝันเดียวได้ฝันเดียวมันจะทำให้ชีวิตเรา จมปลักอยู่แต่กับสิ่งหลอกลวงที่เราปั้นมันไว้อยู่อย่างนั้นแหละจริงๆถ้าเราฝันนี้ไม่ผ่านเราหาฝันอื่นเราหาฝันใหม่ได้ คุณทำเบื้องหน้าไม่ผ่านคุณอาจจะทำเบื้องหลังก็ได้แต่ถ้าคุณทำไม่ดีไม่ได้โตไปกว่านี้คุณอาจจะกลายเป็นแม่บ้านคุณอาจจะเป็นคุณแม่ที่ดีที่เลี้ยงลูกๆของคุณให้ทำความฝันของคุณให้เป็นจริงได้อีกคนหนึ่งเหมือนกัน หรือว่าคุณอาจจะกลายไปเป็นคุณพ่อที่ดี ที่เลี้ยงลูกให้ลูกมีความฝัน ที่คุณเคยฝันไว้ก็ได้เหมือนกันคือนึกออกไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องทำความฝันของเราให้สำเร็จได้ในครั้งเดียวมันต้องผ่านอุปสรรคผ่านอะไรมากมายกว่าที่มันจะ สำเร็จได้ต่อให้จบซีซั่นนี้ไป ก็ใช่ว่าจะสำเร็จ ต่อให้ได้ตุ๊กตาตัวอันที่เป็นทองไปก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จต่อเมื่อคุณเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปผลงานของคุณเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปอย่าลืมที่สิ่งที่พี่บอกการแสดงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคนดูถ้าเราแสดงคนเดียวไม่ถือว่าเป็นการแสดงต้องมีคนดู ก็ขอให้ทุกคนที่เหลือ20คนตั้งใจแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ฝ่าฟันคนอีกมากมายเข้ามาอยู่ในนี้ได้ดีที่สุด ขอให้หนู และคุณหนูหนูและคุณคุณ มีความสุขกับการฝึกซ้อมซึ่งถึงแม้ว่ามันจะทุกข์ยากไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองถนัดไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะเข้ามาเจอแต่ต้องทำมันให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าตัวเองเข้ามาเพื่อจะทำสิ่งเหล่านี้ ให้ ความฝันของตัวเองเป็นจริง ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตขอให้ใช้มันอย่างคุ้มค่าแล้วก็ขอให้ทำให้ตัวเองมีความสุขกับการซ้อมและการแสดงในทุกๆอาทิตย์และการขึ้นเวทีแสดงในทุกๆวันเสาร์ไม่ว่าคุณจะได้เป็นตัวจริง12คนหรือไม่ขอให้รู้ว่าคุณมีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้กับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ๊ยตายละขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนมากอดกันไปแล้ว เดี๋ยวต้องมีอะไรต่อเนี่ย
ป้าแจ๋วต้องเขียนเซ็นข้างหน้า
ดูแลตัวเองดีๆด้วย น้ำพี่ใช่ไหมเนี่ย Motto for Dream แปลออกไหม Motto for Dream คืออะไรแปลออกไหม อ้าว motto คืออะไรหมอบอกหน่อยหมอต้น motto
ให้พี่เฮมแปล
motto คือเหมือนคำขวัญ
ความฝัน
หรือคำขวัญหรือว่าเขาเรียกอะไรอะเหมือนเด็กฉลาดชาติเจริญอะไรเงี้ยนะเรียกว่า motto motto for dream คือคำขวัญสำหรับความฝันของเรา You are in control of your destiny แปลว่า ถูก
ดวงชะตา
คุณเท่านั้นคือผู้ที่จะควบคุมโชคชะตาของคุณเอง Only you can make your dreams come true ไม่มีใครทำให้ความฝันคุณเป็นความจริงได้นอกจากตัวคุณเอง อันนี้อีกอันหนึ่ง Motto for Dream เหมือนกันแสดงว่าปล่อยให้ผ่านโดยที่ไม่มีใครแปลเลยใช่ไหม The future belongs to those who believe คืออะไร อนาคต belong จะเป็นของ ใครซึ่งเชื่อ believe in the beauty of their dream อนาคต ที่รุ่งโรจน์ที่อยู่ข้างหน้ามันย่อมจะเป็นของผู้ที่มีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า ความฝันของเรานั้นมันสวยงามแค่ไหนในการที่จะทำ Motto for dream อีกอันหนึ่ง believe your dream and yourself and do it คือ
เชื่อในความฝัน
เชื่อในความฝันของคุณและตัวของคุณ
และตัวคุณเอง
ถูก Never give up on something you really want.
อย่ายอมแพ้กับสิ่งไหนที่คุณต้องการจริงๆ
However impossible things you seem, there's always a way. คือ
ไม่ว่ามันจะ
อะไรก็ตามที่เป็นไปไม่
ไม่ได้
ได้ที่เคยเห็นคุณสามารถ
ตลอด
ถูกเพราะฉะนั้นเวลาทุกคนมีปัญหาในชีวิตอ่านไอ้พวกนี้ทั้งสี่ motto นี้ motto สุดท้ายอุ้ยมีตั้ง6อัน Motto for dream never miss the opportunity to follow your dream คือ
อย่าพลาดโอกาสที่จะตามความฝัน
And older people who are unhappy with life are those with regrets คือ
คนที่ มีอายุไปแล้วเรามีความแบบนึกกลับมาว่าฉันน่าจะทำแบบนั้นคือ
มันทำไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทันแล้ว
คือพูดง่ายๆคืออย่าพลาดโอกาสที่จะตามความฝันของตัวเองเมื่อเราโตขึ้นไปหรือแก่ไปกว่านี้แล้วไม่ได้ตามความฝันอีกแล้วเราจะรู้สึกว่าเราได้พลาดอะไรไป Motto for dream we shall all have dreams คือ
ทุกคนจะมีความฝัน
ทุกคนควรต้องมีความฝัน and try to make that dream come true.
ความจริง
However it is often disappointing.
มันมีความผิดหวังเยอะ
ถึงแม้ว่ามันจะต้องมีความผิดหวังบ้าง disappoint คือความผิดหวัง sometimes discourage บางครั้ง
บางทีแบบมันแบบรู้สึกแบบ
ท้อแท้
ฮะ
ท้อแท้และขลาดกลัว and wanted to move but one that allow us to continue to move our heart และก็ต้องการที่จะดำเนินต่อไปดำเนินชีวิตต่อไป แต่คนบางคน allow us ก็คือยินยอมให้พวกเราเนี่ยดำเนิน continue to move our hearts there is love and belief in their dream คือชีวิตที่เราจะดำเนินต่อไปได้ เมื่อเราพบกับอุปสรรคและความผิดหวังคือใจของเรา ที่เชื่อแน่ว่าความฝันของเรายังไงเราก็ต้องตามหาให้เจอและทำให้ถึง that someday it is our victory และเมื่อถึงวันนั้น ชัยชนะก็จะเป็นของเรา Motto for dream อันสุดท้าย When you find a dream inside your heart ที่คุณรู้ว่ามีความฝันอยู่ในใจ
เจอ
don't ever let it go อย่าปล่อยให้มันผ่านไป For dreams are the tiny seeds โอ้ยเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยไม่ได้ตั้งใจ For dreams are the tiny seeds from which beautiful tomorrow grow คือความฝันนั้นคือเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ที่มันจะต้องถูกปลูกเข้าไป แล้วก็จะเติบโตกลายเป็นดอกออกผลเมื่อวันข้างหน้ามาถึง I stand for freedom of expression
ฉันแบบว่า เป็นฉันตัวฉันน่ะเป็นตัวที่แสดงว่าแบบ ฉันทำได้
ฉันทำได้
ฮะ
มีฉันเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าฉันได้แสดงสิ่งที่ฉันฝันออกมาได้ doing what you believe in ทำในสิ่งที่เชื่อ and going after your dream และก็ไล่ล่าตามความฝันนั้นไป Here's a wish for dreams to come true นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเราจะอธิษฐานเพื่อให้ความฝันเราเป็นจริง แต่คำอธิษฐานเฉยๆใช้ไม่ได้ สิ่งที่ใช้ได้คือเราจะต้องไล่ล่าตามความฝันของตัวเอง และปลูกสร้างความฝันของตัวเองให้มันเติบโตเป็นความจริงให้ได้ Come true from the moment you first say I do เมื่อบอกว่าฉันทำได้ ตายเขามีอะไรเก๋ๆอยู่ในบ้านนี้ แล้วไม่ได้ดูกันเลยเหรอ <laughs> ได้เคยเห็นไหมได้เคยมาแปลกันไหม
เป็น director
เคยอันหนึ่ง
แปลให้แล้วใช่ไหมเออ ดีมากๆเลยอ่ะ
ทำหนังล่าสุดเรื่องอะไร
สมุดเซน สายละบ้านใหญ่มากเลย
ครูครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าหน้ายาวเนี่ยมันเปิดผมขึ้นได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ณเดชน์หน้ายาวไหมล่ะ
แต่ผมไม่ได้ออกมาแล้วเด็ก
ไม่ นั่นยาวกว่าณเดชน์ตอนนี้ผมเป็นทรงนี้ รวบไปข้างหลังแล้วเปิดนี่
มีปัญหาทุกอาทิตย์เลย
ดีจัง แถมยังฟิตปัง โนโน
เพลงมันทุเรศมากเพลงของอีโซ่อะ
ปากแจ๋ว นิสัยก็ดี น่ารักเหมือนหมี โอ้โอ้โอ้
ระแวงหลังเล็กน้อย
ป้าแจ๋ว นั้นก็ใจดี แต่มีบางที
ฮะ
ป้าตีหัวเด็ก พอเด็กมันดื้อ มันเอาแต่นอน
อันนี้ว่าตัวเองใช่ไหม
ไม่ขยันซ้อม โอ้โอ้ โนโน ป้าแจ๋ว
โอ้ย
นั้นหุ่นดีจัง แถมยังฟิตปัง
น่าจะ
โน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  ป้าแจ๋ว นิสัยก็ดี
อะไรนะ
น่ารักเหมือนหมี โอ้โอ้โอ้
ระแวงหลังเล็กน้อย
ป้าแจ๋ว นั้นก็ใจ
นี่มันเป็นสัมผัสที่ดีออกจะตายอ่ะ
แต่มีบางที
ฮะ
ป้าตีหัวเด็ก
ขอบคุณครับ
พอเด็กมันดื้อ
เอาไปเลยโอเค บ๊ายบายทุกคน
มันเอาแต่นอน
อันนี้ว่าตัวเองใช่ไหม
มีความสุข
ไม่ขยันซ้อม
มีความสุข
โอ้โอ้
ตื่นจังเลยสิ นี่ก็อ๋อกอดไปทำไม มูดมาก มากอดนี่แน่ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ทำให้พี่มีความสุขวันนี้
แจ๋ว
โอ้ย
นั้นหุ่นดีจัง
ไม่
แถมยังฟิตปัง
น่าจะ
โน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  ป้าแจ๋ว
ฝากแน
นิสัยก็ดี
นหนูว่าหนูกับหงหยกอะดูเศร้าๆมากเลยพี่แบบทำไมหนูเศร้าวะ
น่ารักเหมือนหมี โอ้โอ้โอ้
ระแวงหลังเล็ก
ไม่เนี่ย
ป้
น้อย
ร่าเริงเธอเห็นมันจะแบบร่าเริงให้เพื่อนไปบ้าง
าแจ๋ว นั้นก็ใจด
ให้สามสองสามคนนี้บ้าง
ี แต่มีบางที
ฮะ
ดีออก
ป้าตีหัวเด็ก พอเด็กมันดื้อ มันเอาแต่นอน
อันนี้ว่าตัวเองใช่ไหม
ไม่ขยันซ้อม
ก็ เธอไปละ ไปร้องเพลงอะไรต่อ
โอ้โอ้